สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่ไปฟังข่าวกันนะครับต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักในวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานนะครับยังไงก็ขอฝากไปติดตามนะครับกิจกรรมดีๆมากมายของช้างนะครับที่ Facebook ช้างเวิลด์ไว้ด้วยนะครับวันนี้มากันที่ข่าวการเสริมทัพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้นักเตะใหม่เพิ่มอีกรายแล้วครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าทีมแชมเปี้ยนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าผลงานในเลกแรกจะเป็นไปตามเป้านำเป็นจ่าฝูงของไทยลีกขณะที่บอลถ้วยอย่างช้าง FA ครับรีโวครับ AFC Champions League Elite และ Shopee ครับก็ยังอยู่ในเส้นทางแต่เมื่อมีโอกาสปรับแต่งขุมกำลังในตลาดนักเตะเลข 2พวกเขาก็คงจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปเช่นกันครับและนักเตะใหม่จะเป็นใครถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับ ต้องขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับด้วยความที่บุรีรัมย์ต้องกรำศึกหนักถึง5รายการในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี่คือเหตุผลที่พวกเขาเซ็นสัญญาคว้าฉัตรชัยบุตรพรหมเข้ามาเสริมในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับทั้งที่มีนิวเอทริตกับศิวรักษ์เทศสูงเนินอยู่แล้วนอกจากจะเป็นการเสริมขุมกำลังเชิงลึกยังเป็นการเพิ่มการแข่งขันทำให้เอทริตกับศิวรักษ์ต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะครับไมาอย่างนั้นตำแหน่งของพวกเขาอาจจะโดนแย่งไปได้ทุกเมื่อครับนอกจากนี้ครับนักเตะโควต้านอกบางรายของบุรีรัมย์ก็ทำผลงานไม่ได้ตามมาตรฐานที่สโมสรวางเอาไว้ครับทำให้บุรีรัมย์ก็พยายามสอดส่องมองหาแข้งโควต้านอกฝีเท้าดีกรีเยี่ยมเข้ามาเสริมนะครับโดยเฉพาะในถ้วย ACL Elite ที่ไม่มีการจำกัดโควต้าแข้งต่างชาติและตอนนี้ครับบุรีรัมย์ตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝาครับจำเป็นต้องเก็บ6คะแนนใน2เกมสุดท้ายให้ได้เพื่อการันตีการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์โดยที่ไม่ต้องไปลุ้นผลการแข่งขันของคู่อื่นนะครับล่าสุดครับบุรีรัมย์ได้แข้งโควต้านอกโดย import มาจากเคลีกนะครับนักเตะคนนั้นก็คือโก มยอง-ซอกครับเซนเตอร์แบ็กชาวเกาหลีใต้ของแดกู FC ที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ 5 มกราคมนี้ครับซึ่งจะย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวนะครับและตอนนี้ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โก มยอง-ซอกถือว่าเป็นกองหลังประสบการณ์สูงของเคลีกเกาหลีใต้คนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผ่านการลงเล่นในฟุตบอลเคลีกมาแล้วมากกว่า100เกมครับและเคยมีชื่อติดทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมาแล้วและด้วยวัย 29 ปีครับเขายังอยู่ในช่วงที่พีคของอาชีพนะครับสามารถลงเล่นในลีกระดับสูงของเอเชียได้อีกหลายปีแถมยังย้ายทีมได้แบบฟรีๆอีกต่างหากซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่น่ารักน่าลุ้นของบุรีรัมย์เลยนะครับ สำหรับโก มยอง-ซอกครับก้าวขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพในเคลีก 2 กับบูชอน FC ครับในปี 2017 ซึ่งตอนนั้นเขาก็มีอายุแค่ 22 ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสลงสนามไม่มากในช่วงแรกแต่เขาก็สร้างความประทับใจจนเป็นที่จับจ้องจากทีมใหญ่ครับหลังถูกส่งลงเล่นในเกม FA Cup ครับที่ต้องเจอกับทีมเบอร์หนึ่งของประเทศในยุคนั้นอย่างชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สที่มีตัวรุกระดับพระกาฬอย่างอีดงกุกคิมชินอุกและเอดูแต่โก มยอง-ซอกครับมีส่วนสำคัญกับการหยุดแผงแนวรุกของชุนบุกตลอดทั้ง 90 นาทีไม่เปิดโอกาสให้กองหน้าคู่แข่งได้ง้างเท้ายิงแบบจะๆครับจนช่วยให้บูชอน FC ยันเสมอ 0-0 ในเวลาปกติ ก่อนไปเอาชนะจุดโทษเขี่ยชนบุกตกรอบไปอย่างเหนือความคาดหมายเลยครับซึ่งฟอร์มการเล่นของโก มยอง-ซอกในวันนั้นถูกพูดถึงอย่างมากเลยครับและมันก็ทำให้เขาได้ย้ายไปเล่นกับแดจอนซิติเซนในปี 2018 ซึ่งที่นี่เขาได้เป็นตัวหลักของทีมในแผงเกมรับแบบเต็มตัวนะครับจนพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับทั้งการยืนตำแหน่งการตัดสินใจและการอ่านเกมครับจนเขาได้มีโอกาสย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศเป็นครั้งแรกกับซูวอนซัมซุงบลูวิงส์ในปี 2019 นะครับที่ซูวอนครับโก มยอง-ซอกได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ครับจนถูกมองว่ามีโอกาสก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยซ้ำไปครับยิ่งเขาได้ลงเล่นมากเท่าไหร่ความเฉียบคมของเขาก็มากขึ้นเท่านั้นแต่น่าเสียดายครับที่เขาลงเล่นกับซูวอนไม่นานก็ถึงกำหนดเข้ากรมทหารครับเขาจึงต้องย้ายไปเล่นกับสโมสรของกองทัพบกอย่างกิมซอนซางมูอยู่ปีกว่าๆนะครับการที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงทีมในครั้งนั้นนะครับส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของโก มยอง-ซอกไปมากนะครับเพราะว่าเขาต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่กับกิมซอนซังมูแถมยังต้องแบ่งเวลาไปฝึกทหารทำให้ไม่มีเวลาโฟกัสกับฟุตบอลอย่างเต็มที่พอปลดประจำการออกมาเขาก็กลับไปอยู่กับซูวอนซัมซุงบลูวิงส์แต่ทีมไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับจากที่เคยเล่นในแท็กติกกับโค้ชคนเก่าและทำผลงานได้ดีตอนนี้ซูวอนเปลี่ยนโค้ชคนใหม่ทำให้เขาต้องใช้เวลาปรับตัวใหม่หมดเลยครับซึ่งส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามของเขาไปด้วยนะครับซึ่งโก มยอง-ซอกครับต้องย้อนกลับไปหน่อยครับเขาเคยเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับเขาก็บอกว่าหลังจากลงเล่นกับซูวอนได้19เกมเนี่ยเขาต้องไปเข้ากรมทหารครับตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเขาแทบไม่ได้สร้างผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่นั่นเลยครับแล้วเขาก็กลับมาซูวอนในช่วงพักครึ่งฤดูกาลหลังจากปลดประจำการแล้วซึ่งมันก็ยากมากนะครับที่จะเบียดตำแหน่งตัวจริงของทีมที่ลงตัวอยู่แล้วจึงทำใจไว้บ้างนะครับว่าจะต้องโบกมืออำลาทีมในอนาคตอันใกล้ครับแต่หลังจากนั้นครับซูวอนก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับและคราวนี้โก มยอง-ซอกก็ได้โอกาสกลับลงสนามอย่างต่อเนื่องอีกครั้งนะครับแต่ทว่าโก มยอง-ซอกก็โชคร้ายครับดันไปเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครับทำให้การค้าแข้งของเขากับซูวอนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะครับกระทั่งฤดูกาลล่าสุดเขาได้ย้ายมาเล่นกับแดกู FC ครับและอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลลงสนามช่วยทีมไป36เกมก่อนจะบรรลุข้อตกลงย้ายมาเล่นกับบุรีรัมย์ในไทยลีกนะครับเอาจริงๆครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยก็เคยรายงานข่าวเรื่องโก มยอง-ซอกกับบุรีรัมย์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับแล้วสุดท้ายเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มาลงเอยกันจนได้นะครับโก มยอง-ซอกครับเป็นกองหลังที่รูปร่างดีมากนะครับสูง189เซนติเมตรนะครับจุดเด่นของเขาที่ผมไปดูมาเนี่ยก็คือการเล่นลูกกลางอากาศแน่นอนครับส่วนสูงระดับนี้มีความเร็วเล่นบอลดุดันนะครับที่สำคัญยังมีทีเด็ดในการเติมขึ้นมาเล่นเกมรุกช่วยทีมทำประตูได้บ่อยๆนะครับสมัยอยู่กับซูบอนมีเกมหนึ่งครับเขาเคยเติมขึ้นมาแล้วยิงถึง2ประตูด้วยกันนะครับเรียกว่าจัดเป็นกองหลังที่ครบเครื่องอีกรายนะครับทางด้านของอีบยองกึนนะครับอดีตโค้ชของซูวอนซัมซุงบลูวิงส์นะครับก็พูดถึงโก มยอง-ซอกบอกว่าโก มยอง-ซอกเนี่ยเป็นนักเตะที่ดุดันมากครับเขาไม่ได้มีแค่ส่วนสูง แต่ก็ยังมีความเร็วในการวิ่งไล่กองหน้าครับโก มยอง-ซอกเนี่ยคุมพื้นที่ให้ทีมของเขาได้ตลอดเลยนะครับเขาคือนักเตะประเภทที่ไม่มีในทีมครับและโก มยอง-ซอกก็ช่วยทีมของอีบยองกึนได้เยอะจริงๆในวัย 29 ปีครับโก มยอง-ซอกยังสามารถเล่นในเคลีกได้สบายเลยนะครับแต่สาเหตุที่เขาตัดสินใจย้ายมาเล่นกับบุรีรัมย์คืออะไรผมจะเล่าให้ฟังนะครับเหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าตัวของโก มยอง-ซอกเนี่ยมีความฝันที่จะย้ายไปเล่นในต่างแดนสักครั้งก่อนแขวนสตั๊ดนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นในประเทศมาโดยตลอดเลยครับซึ่งเขาก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเขาอยากลงเล่นฟุตบอลในต่างประเทศสักครั้งครับเขาอยากไปเล่นกับทีมที่รู้ถึงทักษะและการเล่นของเขาและแสดงออกมาให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะเกาหลีใต้ที่ยอดเยี่ยมซึ่งมันจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยครับและเขาจะต้องทำงานหนักดังนั้นครับเมื่อได้รับข้อเสนอจากบุรีรัมย์ครับโก มยอง-ซอกก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปฏิเสธนะครับในเมื่อเขาฝันถึงการเล่นในต่างแดนมาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรื่องของคำแนะนำเนี่ยคำปรึกษาในเรื่องของการมาเล่นไทยลีกเขาไม่ต้องไปถามใครเลยนะครับในทีมของแดกู FC ครับมีนักเตะอยู่2คนครับที่เคยค้าแข้งอยู่ในไทยลีกอย่างคนแรกครับก็คืออียองแรมิดฟิลด์จอมเก่านะครับที่เคยมาเล่นกับเชียงรายยูไนเต็ดหลายปีเลยนะครับและอีกคนนึงครับแฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะจำกันได้ดีนะครับนั่นก็คือเอ็ดการ์ดาซินวาครับคนนี้เป็นกองหน้าร่างโยงที่เคยมาอยู่กับบุรีรัมย์ช่วงสั้นๆเมื่อปี 2018 นะครับลงเล่น 15 นัดยิงไป 8 ประตูแต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไปครับและทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนร่วมสโมสรล่าสุดของโก มยอง-ซอกนี่แหละครับและที่สำคัญการมาอยู่กับบุรีรัมย์เขาก็มีโอกาสคว้าแชมป์เป็นเกียรติประวัติในอาชีพด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์มาก่อนเลยครับจนเป็นที่มาของการตอบตกลงย้ายมาเล่นในถิ่นช้างอารีนาหนนี้นะครับกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่2ของบุรีรัมย์ในตลาดเลข2ต่อจากฉัตรชัยบุตรพรหมครับหลายคนนะครับก็อาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วบุรีรัมย์ก็มีคิมมินฮยอกอยู่แล้วหรือว่าพี่มินยอกอยู่แล้วเนี่ยจะเอาตัวเกาหลีอีกตัวมาทับกันทำไมตำแหน่งก็ตำแหน่งเดียวกันเรื่องนี้นะครับทางออสมาลอสก็จะขอดูฟอร์มการซ้อมของโก มยอง-ซอกอย่างใกล้ชิดก่อนนะครับว่าจะใส่ชื่อเล่นในเกมไทยลีกเลข2หรือไม่เพราะเขาก็ยังคงไว้วางใจคิมมินฮยอกครับเป็น key man ในแผงเกมรับแต่ถ้าเกิดว่าโก มยอง-ซอกเกิดซ้อมเข้าตาเขาก็มีโอกาสเบียดตำแหน่งจากคิมมินฮยอกได้เช่นกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับรายการที่โก มยอง-ซอกจะได้เล่นแน่ๆเลยก็คือฟุตบอล AFC Champions League Elite ครับเพราะบุรีรัมย์สามารถลงทะเบียนชื่อนักเตะในรายการนี้ได้ทันทีอย่างที่บอกไปนะครับว่าบุรีรัมย์มีโปรแกรมต้องลงเล่นหลายถ้วยครับหากฝืนจะใช้นักเตะหน้าเดิมๆตลอดสภาพร่างกายก็จะบอบช้ำเอาง่ายๆนะครับดังนั้นการมีตัวเลือกอย่างโก มยอง-ซอกกองหลังที่มีประสบการณ์ลงเล่นเกมเคลีกมากกว่า100นัดเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์บุรีรัมย์เอามากๆเลยนะครับซึ่งต้องรอดูนะครับว่าโก มยอง-ซอกจะทำผลงานได้อย่างที่บุรีรัมย์คาดหวังไว้ได้หรือเปล่าครับซึ่งเวลาเท่านั้นที่จะเป็นคำตอบนะครับและแฟนๆบุรีรัมย์ล่ะครับคิดเห็นยังไงกับดีลนี้
พอใจมากแค่ไหน คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และฝากไว้ด้วยนะครับ กิจกรรมดีๆของทางช้างนะครับ สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจ Facebook ช้างเวิลด์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ